ของหอยจ้า
เห็นหน้าเพื่อนด้วยกินบ่อยด้วย
ดูหน้าแล้วคุณสำเริงเนี่ยมีความสุขมากเลยนะคะที่เห็นหน้าพวกเรามาลุมล้อมอยู่แถวนี้นะคะ เห็นบอกว่าครั้งต่อไปจะให้จัดที่นี่อีก เป็น สำเริงขอร้องมานะคะ อยากพบกันอีกค่ะ อยากพบที่นี่อีกนะคะ ยังไม่ได้แนะนำตัวขวัญใจคุณครูสำเริงสำราญบานตะไทยเลยค่ะ กำลังคุยกันอยู่นั่นนะคะเป็นหวานใจนะคะเป็นผู้ที่ให้กำลังใจ กับคุณครูสำเริง มาโดยตลอด ทีหลังเขียนให้มันโตๆหน่อย ต่อไปนี้เป็นรายการอาหารนะคะ ก่อน อ่านที่รายการอาหาร อ่าลองบอกสิบอกสิทดสอบทดสอบ แกงส้มไข่ปลา อะไรวะเหลียวเซี่ยว อ่าต่อไปรายการที่สอง ยำตะไคร้ อ่าต่อไปอันดับสาม ยำใหญ่ใส่สารพัด อ่าต่อไปไปเอ่ย เนื้อปลาเก๋าราดพริกสามรส ต่อไป รสดำรสดำ อ่าต่อไปรายการต่อไปค่ะ คะน้าหมูกรอบ ค่ะ ค่ะ ต่อไปหมดยังของหวานมีอะไรเอ่ย ทับทิมกรอบนะคะอ่า เป็นรายการอาหารที่น่าสนใจมากเลยนะคะไข่ปลาเรียวเซียวอ่านแค่นี้ก็อ่านไม่ออก ไม่เคยรู้เลยนี่ ค่ะแล้วก็อาหารจาก เพื่อนๆที่ได้นำมาในวันนี้นะคะ โอกาสนี้นะคะก็ขอขอบคุณคณะเพื่อนๆที่ได้นำอาหารมาในวันนี้นะคะ ครั้งต่อไปเอามาให้มากกว่านี้หน่อย
คืนมันเมามาก
ตอนนี้สุรัตน์ตอนนี้สุรัตน์กำลังลงทะเบียนนะคะขอรับรองว่าเป็นความจริงค่ะลงทะเบียนแล้ว อ่า ระยองฮี ระยองต่อไปเราจะเป็นอาหารจากระยองฮี ฮีระยองฮี สั้น อ่า ระยองฮิสั้น จันทิยาว
ไม่มีมีแต่หลังอาหาร
ระยองระยอง
ทานไปตักข้าวให้เกียรติ
ลำไยจากไหนเอ
นิดเดียว่
ย
ผลข้าวนิดเดียวผลไม้เยอะๆหน่อย
ลำไยจากใครเอ่ย ฮะ กัญญาเหรอ พอลำปาง ลำแต้แต้
คุณเหม่งบอกบอกพี่หมูคุณหวันบอกไปตักอาหารทานเลยนะ
มะม่วงสับนี่ทำอะไรมะม่วงอ่ะ อ้าวเหรอ มะม่วงมันเนี่ยนะ มะม่วงมัน
ดูเนี่ย เนี่ยคนแรกเนี่ยเขาต้องเลือกเลยเว้ย เฮ้ยคนแรก
เปล่า
หอยไหมเพื่อนหัวจะคล้ายๆ
<laughs> มีน้ำ เอาเลยเอาเลย
คนนี้นะเว้ยเขาขัดท้ายนะเว้ย
หอยหอยสุราษฎร์ไม่มีไงถึงต้องมากินหอยบางพลีอ่ะ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ มา
เฮ้ย เอามีดสิ เขาเรียกสิเดี๋ยวก็ตามมา มีดอยู่ในเรือก็มี ขอเขียงกับมีดหน่อย มีก็ขวานก็ได้ เอ่ออะไร วันนี้ยกให้เธอเป็นแม่ครัวใหญ่
ได้ได้ฉันใหญ่ทุกที่แหละ
ดูแลแต่ก็ว่าข้างในเล็กนะ
ไม่เอาต้องพิสูจน์เพื่อน
เล็บเล็บ
เนี่ยไอพี่เขาบอกเลยพี่เขาได้ระดับชำนาญการพิเศษแล้ว เออเหมือนกันอ่ะพี่เขาไปบอกไม่ได้พี่อะไร
เดี๋ยว อาหารเรายังไม่หมดนะครับมีหมูหันมาแล้วครับหมูหัน โอ้โห ยังไม่ได้กินเลยครับให้วางตรงนู้นเลยครับ หมูหันจากท่านสุเทพ ปูดหรือเปล่า
ไหน
สนมะม่วงมันมันนะกุศล
นี่ไง
นี่มันเขียวเสวยมันใส่ปลานะไม่ได้
นี่ถ้าถ้าใส่ปลาต้องเอาม่วงนู่น
เอาเหรอ
มะม่วง
ปลาลาดอย่างเดียว
มะม่วงนี่กิน
มะม่วงนี่เปล่า
ขอขอขอจานนี่ ไอ้ยศพอได้
อ่าตอนนี้หมูหันมาแล้ว
ใส่นี่เลย
นี่หมูหันต้องให้ท่านจันยาหั่น
แม่กิน
ก็มีอยู่กลุ่มเดียวนะป่าเป็นมันเลยเนี่ยแปลกจริงๆเลย
ไม่แพ้มันบอกของมันแล้วบอกช้ำใน
ยังไม่ได้ว่ายังไม่ได้เวลาอาหารใช่ไหม
คนกินแล้วเนี่ย
เออตอนนี้ก็ มีคุณ
เฮ้ย
มาลายคุณนวลจันทร์นะครับคุณครัวคุณครัว
กินเฉยแล้ว
แล้วกลุ่มหัวสะพานทำอะไรกันเนี่ย